สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พาสายป่านออกข้างนอกเนาะเดินทาง ไปหาป่ากะลุง เสียงโทรศัพท์ แป๊บหนึ่งพี่น้อง
ไปงานกรรม
นี่เล็กน้อยเฮ็ดหยังอันนั้น ไผสิเฮ็ดแนวนั้น เออผิดกฎหมายเด้อ เจ้าบ่มีแนวเด่นบ่ ฮะ
มาละ
กำลังไป
บ่ใช่อีสายป่า ใช้เอามาดินในเด้อ
เดี๋ยวเอาไปอยู่
เห็นถึงน่ะ
แป๊บนึง นี่ดิ
มานอนสิเด้อมานอนพี่บ่
นอนจังไหนไปกัดพะเนี้ย
โอ้ย แต่บาสิมานอนนำแหน่จะคือ
เออพังเบิงพังเบิงไปก่อน
อืม
ไปหอดผุนก่อนเดี๋ยวขามรถก่อน
ใช่ หาเมื่อ
นี่พี่น้อง เออขอยเอาขึ้นได้ยี่ดอก น่ะโอ้เสียวไปหมองนี่ อันนี้มันหน่อยได้ ไป
ใคร
สวัสดีค่ะ
ใครโทรมาสบายดี
ป้า
สบายดี นะฮะไปนอนปุ่น
เออระวังแล้วผมมานอนผี
ไปก่อน
โอ้พี่น้องเสียวกระโดดขึ้นเองเลยนี่ แต่ว่าเอาลงหัน
ว้าย เจ็บอยู่ลุกแต่เนาะในศาสตร์นอนคักอันนี้
มันอยากแน่
โอ้
คนบ่มีว่าน้ำขึ้นเนาะ
ตุ้ยก็มือไปหึงน่ะ
ฝนมันตกแล้วมันขึ้น เดินทางระยะทางกับประมาณ20 กว่ากิโลพี่น้อง <laughs> เจ้าแพ้ปกมันในเด้อเว้ยเด้อ พาสายป่านเดินทางครั้งแรกเลยขี่มอเตอร์ไซค์ ขี่มอเตอร์ไซค์ได้ตอนนั้นน่ะไปเฮ็ดบุญหัน อันนี้เนาะ ขี่รถใหญ่ วันนี้ขี่ มอเตอร์ไซค์ด้วย ว้ายคืองามเด้อลูก อุ้ย แต่สิเดินทางจะได้นี่เฮ้ย
หน้าโบ โอ้
ไป
ใช่เด้อบ่
จ่ายเงินแล้วกันติ โอ้บ่ได้เอาเงินมาสับในกระเป๋าแม่จะเอาเงินมาอยู่วะ
อืม
นี่ไม่จะใบหา มันว่าแต่เอาเนาะ
อืม
เอารถขึ้นเองพี่น้อง
ค่อยเด้อ เอาใจอันนั้น
โอ้เดี๋ยวเด็
เดี๋ยว
เติมแล้วได้เลย
เร่งขึ้นเลขหนึ่งเลย อืม ไกลเติบ <laughs>
อะ
โอ้เอาปานนั่งนี่
นี่พี่น้อง สายป่านก็เริ่มนั่งได้แน่เลยดิ
เด้อ อืม
อ้าว ได้แล้วบ่
อืม นั่งนี่ได้เด้อนี่
ได้แล้วแต่ว่า
อืม
จะบ่ปกมันแหน่
ต้องมันหยังใส่เสื้อแขนยาวเลยนี่
ปกในเด้อดาว่ามันแดด ไปพี่น้อง
ไปยามยามได้บ่ หมอดอันนี้ ใช่หมอดอันนี้
เอาแม่ถือ
โอ้ยเลย
นั่งเข้ามาในแม่
ขึ้นนะบ่เอื้อนน่ะ เออ
ถ่ายไปเบิ่งทำไมเออก็สิถ่ายเอง
เอาบ่นะเอ้ยเอามา โลดค่ะ อีโลดอยู่เห็นบ่เห็นบ่เห็น ปาน นี่ แนมหันแนมไหนอยู่
ลูก
แล้วหอดแล้ว โอ้ดับคนที่สองอ้าว
รับบ่ฮะ
อืม มันจะได้เด้อบัดนี้
ใจลูก
อะหอดแล้วเจ้ามาไสดุเจ้ามาไสดุ เจ้ามาไสดุเจ้ามาไสดุไผมาไสลูก
ฮอดแล้ว
ฮะเห็นบ่ลูก เห็นบ่ เห็นไสแน่โอ้มื่นตาขึ้นมา
ไปฮอดแล้วพี่น้อง
ไปไปไป หอดแล้ว
มาเฮือนลูกเนาะ
อืม อืม
จอดไว้นี่เลยบ่
อืม
อันนี้เป็นเมืองเลยพี่น้อง เมืองสนะสมบูรณ์แขวงจำปาสักเนาะ กะทางไทยก็เอิ้นเป็นอำเภออันแหละ อำเภอเมืองหั้นแหละเนาะอันนี้ก็ เมืองสนะสมบูรณ์ที่ข้อยอยู่ อันการเดินทางมาก็ประมาณ20กว่ากิโลเนาะพี่น้อง มากะ มาเฮือนกำหั้นแหละพี่น้อง อันนั้นป้าออกลูกเนาะ แบบว่าเอื้อยหั้นนะเอื้อยออกลูก ก็เลยมาเยี่ยมมายามมาเล่น <laughs> อันนี้ก็ขอบคุณอันนั้น FC ที่ฝากเสื้อมาให้เนาะพี่น้อง FC น้องสาย สุก สองบ่าวลาวคนอินดี้แหละพี่น้องเห็นอยู่ว่ามืดเฮ้ย เห็นว่านี่เสื้องามๆ4โตวพี่น้องแล้วก็กิบ <laughs> เก็บเอาไว้นี่ไว้ใส่ปานแต่ว่าแม่มาหนีบก่อน แล้วก็นางยางเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่สาวน้องชายบอกว่าพี่สาวจากฝั่งไทยเนาะ พี่สาวอันน่ะฝากมาให้น้องชายนำแหละ แล้วก็ข้อยนำ นี่พาสายป่านมา โอ้อยู่จั่งซี้เนาะ นี่ก็เรือนป้าแหละพี่น้อง เรือนป้ากับลุงอยู่ เมือง อ้าว มาแล้ว
นี่ก็แม่เฒ่าบ่กี้อากี้
เอ้อายเนาะ
สบายดี อ่า
แม่เฒ่าแม่ของ
โอ้ย
เอื้อยเราหั่นล่ะ มาเบิ่งคนน้อยก่อนพี่น้อง โอ้อยู่จะเสียเนาะ เออก็สำบายอยู่เนาะ
ว้าย
โอ้เอาอันนี้ถมเนาะ เอากันกล้วยบ่
การกล้วย
เออกันกล้วยแล้วก็ขี้ดินพี่น้อง นี่อยู่ไฟฝั่งลาวบ้านเรา
เอามันปูนไง
บ่
เอาขี้ดินมาใส่เด้อเดี๋ย้วเดี๋ยวพัง
โอ คืออยู่จั่งซี้ก็ได้เนาะ ร้อนอยู่บ่
ฮอน เบิ่ง
ร้อนบ่นี่
ก็สนุก
ไคอยู่ดอกว่าร้อน
สบายดีน้อง
ซองอ้ายซองอันนั้นแหละว่าวกี้แหละพี่น้อง
นี่พี่
กี้บ่าวลาว อันนี้น้อง
มีแต่บัตร
ลูกสาว
ไปกดให้เรา
ลูกสาวเด้อพี่น้อง
น้องมาดี
จ้าอุ้ย
เออได้บัตร
น้องมะลิเกิดนำหลังสายป่าน5 เดือน
5 เดือนนะบ่
นะ 5 เดือนปลายได้เด้ แต่ก็เป็นหมู่กันได้นี่ใหญ่พร้อมกันได้ส่ำนี้
อืม
อ้ายเหือออก เหือออก โอ้แม่นเนาะปวดเถื่อ คือกันกับเกมหั้นแหละคือกันกับอ้ายพี่น้องคล้ายๆอ้าย อ้ายเพิ่น ออกง่ายอยู่เด้อเนาะ
โอ้ยหมอมาประทันครับ
บ่ เออใครอีดอกเคยออกง่าย
หมอมาประทันไปเลยหมอมาประทัน
ความเจ็บ
ออกก่อนบ่
เมื่อแต่ว่าหาพัน
เอาเจ็บแล้วไปเอิ้นหมอ หมอว่าจะซ่าซ่าก็บ่ซ่า
หาท้องงานบ่
บ่
แล้วบ่ฮอด5 นาทีเบ่งสองเทื่อ
บ่
เบ่งเทื่อหนึ่งแล้วมันคาแล้วก็
เทื่อที่สองออกเลย
ถ้าหมอปานใดสิมาซั่นเบ่งซะอ้วนอยู่กับพุ่นเลยอยู่กับบอน
บ่ไหนบ่อนห้องคนได้หลายเหรอ เออ
อ่าเอาห้องพิเศษโมมี่
บ่
มันเต็ม
ก็มาเด่นกับน้องพี่น้องเอ้ยอ้าย <laughs> มาเด่นเทือนกำ
มานอนพี่วะนอนบ่
จักแล้วบ่ได้นอนนะ มาแล้วก็สิเมื่อ ใช่ป่าน อีว่องไปใส่
ไป
ที่น้ำแต่ว่า ชุดใหญ่กระเตอเลยหันเอ้ย จึ๊ บ่ปากอยู่
โอ้
โอ้ยเด้อตอนนี้ก็สิเมื่อแล้วพี่น้อง
ยดูไป
โอ้ยทำมาเป็นตะละเด้หมอก็ได้ทำมาคือคนเด้ดี
คำมืดตื่นตาแล้วเด คำมืดตื่น
คน
เด้
ตา
กับมา
อ
ในเอื้อยพี่น้อง ไอ้หักไอ้แพงไอ้คำไอ้พูด
ดีสบายดีเลยครับเลยพูด
สนิทกันที่สุดแต่พี่น้อง
สนิทกันแต่หน่อยจนใหญ่
ไป
เกิดปีเดียวกันไป
เมื่อกันเด้อบัดนี้ มื้อหนา ไปส่ง
ไปบันนี้มา ใช้เกิบก่อน ค่ะ
จะเอาไว้สปีบ จะเอาไว้เสื้อทำไม
โอ้
อีลา
ใช้ใจเกิบข่อยเมื่อบ่ถึง
มากันเด้อ มากันเด้อลูกเด้อ
ค่ะ
มากันเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายเนี่ย เออ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ใช้แม่ปุ้ยให้เมื่อ
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บลาเนี่ย
บ๊ายบายเนี่ย
จุ๊บละ จุ๊บละ เอา
เมื่อก่อนเด้อแม่ปุ้ย
เอา เอา เอา
ฝนสิตกนะเออ
แม่สายป่านกันใหญ่แนวนี้แหละ
เออ
เช้ามาก่อนเด้อ
เนาะเด้อ
เช้ามากันเด้อลูกเด้อ ไปฝนกำลังสิตกพี่น้อง
นั่นแหละ ไป
ไป บ่เอาเฮ้ย
ว่าเอาวัน
ขับเจออะไร
เอาหรอก
มาค้างโยกพี่น้องหลายหลาย
ว่าท่านได้โจ้
บ่ฮู้ว่าสิตากฝนเมื่อหรือบ่เบิ่งแน่ก่อนฝน
มันบิดเดี๋ยวไปบ่เป็นหยัง
ปะ แวะซื้อยาพี่น้องซื้อยาให้พ่อใหญ่
ถือยาให้พ่อใหญ่
นี่ FC เม่นอยู่ว่า อยากเห็นพ่อใหญ่อุ้มหลานจักคลิปเนาะเห็นพ่อใหญ่อุ้มหลานจักเทื่อแล้วก็อุ้มอยู่ได้พี่น้องแต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ ตอนเช้า
บ่ถ่ายตอนเราพาลานดอก
เออ
ขี่รถจากกัน
ไป บ่หายโอ้ยลุยคักได้นี่แม่ใช้ปานใช้ลุยลุยกับแม่เอาบ่
โอ้ ย โอ้ย
หมวกคนนะ
นอนเงียบบ่ติงอยู่เอาแพรโปกหน้าไว้ก็บ่ติงนอนนับเลย
ไป
มามามาซื้อไปยาพ่อใหญ่ก่อน
ไป
พ่อใหญ่เจ็บปากแฮง
พ่อใหญ่ไปถอนแขวพี่น้อง ยังบ่ทันหายอยู่เนาะเจ็บ
บ่ได้ถอดกระแจจ้ะ
เออลง ไป ซื้อยาก็เนาะซื้ออยู่คลินิก ซื้อแดดแล้วพี่น้อง ยาแก้ปวด แก้อันนั้นแหละ เจ็บปาก ไป มาหอดได้พี่น้อง
มาฮอดแล้วปลอดภัยสบายฝนบ่ห้ำ
ก็ <laughs> ฝนกำลังมืดว่าพี่น้อง
<laughs> แล้วก็บ่แดดเนาะ
พอดีเย็น
สายป่านไก่ไปสบายเอ้ยสบายนอนฮอด ที่ขึ้นรถแต่ขึ้นรถฮอดที่เลยนอน
กินนมตักอ่อนว่ามื้อนี้
มื่นตา เขาก็10
7 1 7 7 2 14 7 3 21
เออ21
28 21 22 1อ้ายกินนมหน่อย
21ก็บ่ทันได้เบิดซ้ำ
มันอันนี้เฮ้ยเอาแม่ถ่ายเสียรถลงพี่น้อง
อ้า
เบิ่งเด้อว่าสิเอารถลง
ค่อยเด้อสาวนางน้อย
เดี๋ยว ตอนเอารถถ่ายดีๆได้ไหม
ค่อยเด้อ ฮะ ถ่ายจั่งใด
เออถ่ายให้มันเห็นข่อยหั่นแหละ
บ่
บ่ต้องใกล้ได้ก็ไรดอก เออ เอารถลงเองเลยพี่น้องตะกี้หันเอาลงเองไปเองเก่งตะกี้ มาเดี๋ยวนี้ เดิมใหม่ <laughs> ย่านแน่น้อยหนึ่ง
หวาน
ไป ย่างตามเขามาไหม
ตามหั้นแหละ
ไอ้นี่ว่าเสียนเด้อ
ตรงเลยตรงเลย เลย
ห้วยบ่เหยียบเบรกพอดีเฮ้ยหมอนี่ อ้ายตีนสิออกก็ได้อายุ <laughs> มันสิกายหั่นติ
ยังแม่ตีสิ
จี้ออกจากเบรกค่ะ
โอ้ยข่อยใหญ่เหยียบเบรกหนาอยู่เฮ้ย
บ่
มีเบรกหนาอยู่
อุ้ยกูหลุดเสียวนำ
เบรกหน้าคันมันถือช่วงฝนตกมันแกล้งไหน
<laughs> ลงไหลเซยพี่น้อง
เออ
สุดยอดเดี๋ยวขึ้นอีก ไป ว้ายตะกี้นะ เคยขับรถลงแบบนี้เดี๋ยวก็ตกน้ำ <laughs> รถอีพ่อรถคันแดงตอนตะกี้กำลังหาวเลย กำลังหาวขับรถ ตกน้ำเสทั้งขาบ่อนหันแหน่ทั้งขา อีพ่อเราก็บ่หายแล้วเราก็ไปแปลงซื้อ <laughs> ชอบเก่ง แล้วก็เอาขึ้นอีกพี่น้องเอาขึ้นน่ะมันง่าย ขึ้นน่ะมันง่ายกว่าลงเนาะ เอาลงค่ะมันอยากสิยากๆแหน่ ถ้าทางเปื้อนก็ยากเติบได้พี่น้อง ถ้าเราเคยเอาขึ้นเอาลงเรื่อยๆเราก็ชินหรอก อันนี้เราบ่ค่อยชิน แต่ขาเราบ่ค่อยถึงแน่นะ มันก็ยากนำขาเราบ่ค่อยถึงนี่แหละ ยากนำเราเตี้ย ไป โอ้
นอนตั้งแต่เช้าจนฮอด2 โมง
อ้าว อะ
บ่มีคน
มึงมีคน จนอันนะ แล้วเขาว่าเขาไปไหนวะสิลูกโอ้เด็กน้อยท่านมาเตะตกตัวเอง
<laughs>
เขาได้มาผูก
บ่
นอน เป็นมาบ่กินบ่อยากก็ดีบ่วะ
<laughs>
กินยาจะไว้ได้เงิน18,000นี่ตัวเองมา
<laughs> แล่นๆเหือก็ได้มันบ่มีคนยาม
มื อ ได้ก็ได้นะ
มื้อใดก็ได้ เอาซะมาเงอะอยู่
ก่อน
บ่
นั่งแล้วกูหัวมันทันออกเลย ไม่ตัวขึ้นมาใส่
เห็นอยู่บ่
มาเลย ต่อไป
<laughs> ขึ้นได้เสย ว้าขึ้นได้เสยนั่นน่ะนะอ่ะขึ้นได้เสยขึ้นได้เสย อาใช้ปานก็ขึ้นน้ำทางท่านั่นน่ะนะ ขึ้นได้เสยอ่ะขึ้นได้ โอ้ หัวใจหมูมันหัว มันหัวอาโล
ว้าย จะฮอดบ่วะลูก
อันนี้อันนั้นไอ้กวาง
ว่า
อ่ะเออมันหัวโลดบ่เห็นหมูทั้งที
เออ หมูพี่น้อง
เห็นเด็กน้อย
เห็นเด็กน้อยนำกัน ว้ายมาฮอดบ้านเฉย
มาหอดแต่แล้วมาหอดแล้วมาหอดแล้วผุนเป็นหัว
ไปหาหมูไป ไป คุณพี่น้องเด็กน้อยเข้ามาเล่น มันเย็นดีเนาะอยู่บ้าน
อ่ะ
อยู่บ้านนี่อยู่หน้าวัดนี่ เขาเด่นแต่อยู่วัด แต่เช้าฮอดค่ำทางนี้ก็เตะบานเตะต่อ ไปเมื่อลูกไป ตุ้ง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 เมื่อบ้านเฮาเหมือดเลย คนเก่งไปเที่ยวเอ้ย คนเก่งไปเที่ยวมาลูกหวะ อุ้ยหอเทือนได้พี่น้อง
เย็นแล้วแกะเสือแขนยาวออก
แต่ปานก็บ่งอแงได้พี่น้องไปเด่น โอ้โห
ขี่รถเพิ่นม่วนเพิ่น นอน
โอ้ยหาวล่ะ
ก่อนหาวผลของเพิ่นง่วงนอนเฮ้ย
อยากกินนมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ในเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งจนจบคลิปเด้อ
ขอบใจได้เด้อที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ บ๊ายบาย
บ๊ายบายฝากเป็นกำลังใจสายป่านเด้อ
เป็นกำลังใจให้สายป่านแน่เด้อสายป่านตู หน้าดำๆนี่นั่น ปานดำๆนี่
วนขึ้นนะพี่น้อง ไป